สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง เอฟซี
อืม
เอาสวัสดี
ตามตัวเลขแนวทางหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง
อืม
มันนี้มีเวลาเขามาหาคุณพ่อ
อืมเอา
คนละราคาหลายหลายพี่น้องมันนี้
เอาโค้งสุดท้ายแล้วค่อยแขน
อืม
อืม
เพราะว่าแต่จังหวัดบ่ได้มา
เออ
อืม
ว่าบางหันนี่ขนแตกไปเลยพี่น้องเจ็ดเจ็ดแปด
เออ
เอาคนบ่
อุ้ย
แต้มเดียวแท้ๆเนาะโอ้ยมันเสียดายแฮง
อืม
เจ็ดแปดเจ็ด
เออครับ
เนาะทะเบียนรถเพิ่นเนาะสองเจ็ดแปดเจ็ดเนาะ
เออ เออ
โอ้ยก็มันก็ฝันว่าได้ขึ้นไปขับขับแล้วยาวยาวยาวเลยวะเนาะ
อื
ครับ
อืม
โอ้ก็จะว่ามันสิคักปานนั้นเนาะ
ม อืม
หวน
ขึ้นเนาะพ่อเนาะเริ่มว่าขึ้นเนาะ
ขึ้นไม่นี่เลยเริ่มเริ่มขึ้นเนาะ
เออเริ่มว่าขึ้นเนาะ
ก็แล้วซื้อลอตเตอรี่แล้วมาเสี่ยง
เออ
เสี่ยงกับฝันว่ายกบ้าน
โอ
อ๋อ้ อืม
ยกบ้านแล้วหลานอยู่นี่แล้วเฮ็ดดังสูงๆเด้อกูบ่มักต่ำ
อ
เออื
ม
บอก
ครับ
วัดบางรู้มันสูงมาได้ดังนะ
เออ
สองเมตรเก้าเซนมาสั่น
เออ
อืม
โอ้ยสัตว์ห่วย
เออ
เขาให้ขึ้นนั่นไป
เออ
เจ้าของไปนำแต่เจ็ดแปด
อืม
โอ้ย
งานได้เจ็ดแปดอยู่หันเดีย
เออ
โอ
ไปนำสอ้งเก้าอยู่สันทั่วบ้าน
อ่า
เออเรียก
นี่ก็ฝัน
เออ
เป็นตะคือนั่นอีหลีได้กว่าต้องหันเนาะ
ฝันจะจักไปใส่
เอางวดนี้บ่พ่อ
แมน
อืม
น้ำทางทางขี่หินแดงๆ
อืม
อ้ายอย่าสั่น
ครับ
ไปจักไปพ่อผู้ใด
อืม
เป็นนาผาเอ้ามันไปว่าได้เด็กกันบ่ปีนมาสั่นปีนขึ้นไปแล้วคือคือหากไม่ล่ะ
อืม
ปีนขึ้นไปจองขึ้นไปจองขึ้นไปขึ้นเลี้ยวลงขึ้นหลังเห็นย่าอยู่เฮียนยืนพ่อว่าอยู่โอ้ยขอยบ่ไปน้ำเจ้าไปเลยไปไปว่าสั่น
อืม
เออ
ขอยบ่ไปน้ำเจ้าดอกมันสิไปได้ว่าสั่นปีนปานนั่นเพิ่นว่า
เออ
อืม
งวดนี้เจ้าพ่อ
เออ
อืม
ปีนขึ้นไปหน้าผาปีนหากไม้ไปแล้วไอ้นั่นจักมันไผบ่เคยรู้จัก
อืม
โอ้ยมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำซะก่อนสั่นหาแนวมาให้กินจักมันอีหยัง
อืม
ปรากฏว่ากินน้ำเขาจนอิ่มแอ่งแป้ง
โอ้
เสด็จหัวเมียขึ้นเอ้ามันที่เป็นหยังน้อสั่นฝันเห็นย่ายย่ายบ่มานำเราสิเป็นหยังว่าสั่นคิดว่า
อืม
โทรไปหาก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะดีๆอยู่
อืม
อืม
แต่ฝันเห็นเรามันออกของเราดิ
อืม
โอ
ฝันฝันเห็นยายน้ำใดกัน
้
เออ
มันออกเลขยายติ
แม่น
โอ
เราอายุเจ็ดสิบ
้
โอ
อื้ม
ครับ
พศเก้าแปด
อืม
อายุเจ็ดสิบพศเก้าสิบแปด
สองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปด
แม่น
อืมฝันเห็นเราย่ำใดแตกย่ำน่ะ
แม่น
อืม
ก็สิขึ้นไว้อยู่ดอกบ่ตั้งแต่เจ็ดสิบดอกก็สิเอาแปดสิบขึ้นอยู่บาทนี่
อ่ะ
อืม
โอ้
ลาบแล้ว
หลับแล้วติพ่อ
เออ
อืม
ออกของเราดิ
อืม
มีเลขอยู่สามคู่พศเกิดเล่า
อืม สองสี่เก้าแปดบ่พ่อ
แม่น เก้าแปด แล้วกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เท่านั้น
อืม
มันได้ปีนขึ้นเด้
เออสองสี่เก้าแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์บ่พ่อ
แม่น
อืมขึ้นด้วยพ่อมาที่
ขึ้นไว้พร้อมเลยบัดนี้
อืม
เป็นจะเป็นแปดศูนย์ตัวก่อนเนาะ
แม่น
อืม
เจ็ดศูนย์เราอายุเจ็ดสิบ
อืม ครับผม
อืม
ฝันว่าได้ปีนขึ้นมันก็สิขึ้นไว้เลยละ
อื
แปดศูนย์นี่
ม
อืมบ่ต้องบ่ต้องรีรอแล้วมันบ่พ่อ
แม่น
อืม
ฟันไว้จังไหน
ก็บ่ออกอายุเราก็ออกพศเราสุเทียขึ้นฝัน
เออ
โอ
เห็นเรา
้
พศสองสี่เก้าแปด
โอ้เรายืนเพราะว่าเราบ่ขึ้นนำว่าติพ่อ
บ่บ่บ่ว่าข้อยปีนเจ้าน้ำเจ้าบ่ได้ดอกว่าซั่นเออบ่มาก็บ่มาล่ะว่าซั่น
อืม
เออ
แล้วบ่ไปไสไปกินเขาน้ำเขา
ครับ อืม
อืม โอ้พ่อพ่อได้ไปกินข้าวเลย
มาก็ แม่น
อืม
โอ้
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม
แต่ว่าเลข
สองสี่เก้าแปด
ครับ
เลขเขาแล้วเด้นี่เนาะ กินข้าวนำแหม
จักมันไผหรือบ่รู้จัก
อืม
เป็นผู้ชาย
อืม
ไปเศร้าอยู่นั่น เศร้างาไม้จ้องขึ้นไปแล้วมันเลยมาดึงจ้องเอามือเฮาน่ะ
อืม
มามาหันมว่าซั่นเลือกขึ้นมาได้ยินพ่อว่าอยู่เอามาแต่แม่โอ้ยบ่สิไปได้ว่าซั่น
เออ
ได้น่ะ
อืม
อืม
ไปโลดเจ้าว่าซั่น โอ้ย
อืม
ไปกินเขาอิ่มแล้วเสด็จของเมียขึ้นแล้วว่า
อืม
แต่นั้นมาก็บ่ฝัน
อืม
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 ฝันเท่านั้น
ครับ อืม
แสดงว่าเขาแล้ว
เขาตัวได้กินข้าวกันเนาะ
อืม
อ่าคันมันขึ้นไปอีกก็แม่นเก้าศูนย์เท่านั้น
เก้าศูนย์
อืม คันขึ้นไปว่าติ
อืม
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นะพ่อเนาะ
แต่ว่าเราบ่ขึ้นนำเลยพ่อบัดนี้
เออเราบ่ขึ้นก็อยู่หั่นตัวเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นี่นี่เจ็ด
เออ
อืม
ศูนย์นี่ล่ะ
อืม เพราะว่าเรายืนของจ้องอยู่แหมเราบ่ขึ้นนำแหม
แม่น เราบ่ไปนำบ่ขึ้นนำนะ
เออ อืม
ก็สิเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้นตัว
เออก็เท่านี้แหล้ว
เด่นเด่นก็อายุเราล่ะเจ็ดศูนย์
อื
อืม
อืม
ม
ก็เรียกอะมันคันออกอายุมันมากลับเด้อศูนย์เจ็ด
อ่า
กลับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หน่อยนะแม่
อืม อืมกลับเอาเนาะอืมแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้กลับเพิ่นยังยืนอยู่หม้องเก่า
แม่น
เออ
เอา
อืม
แต่ว่าเลขนิ่งเนาะซั่นเนาะ อืม เอฟ ซี ก็กลับเอานั่นแหละซื้อ
บ่บ่บ่เห็นได้ก็บ่ไป
อืม
อืม
ไปนำบ่ได้ว่าซั่นอีร้อยกูไปตายสิเพิ่นว่าแล้ว
อืม
โอ
เออ
ยืนเว้าอยู่ ทั้งศูนย์ก็สิตีใส่ศูนย์นี่
โอ้พ่อกระสุน
อ่า
บ่เล่านั่นน่ะ
โอ้
คุณแม่ศูนย์
มามาว่าซั่นน่ะมันสิไปนำจังไดมันตกตายทั้งตัวเพิ่นว่าปีนขึ้นน่ะ
โอ้ เออ
อืม
อืมพาไปไสบ่พาไปไปปีนหน้าผาว่าติ
แม่ฝันอิหยังไปฝันจังซั่น
เออ
แต่ปีนขึ้นได้อยู่ล่ะ
อืม
เออ
ไอ้ม่อมจะแต่เล่ายืนพะวออยู่เหลียวขึ้นมา
ปีหน้าผาติพ่อ
แม่น
อืม
อืม
ตัวนี้อยู่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่เลยติ
มันสิเป็นเลขบนติคือไปเลขบนเลขเทิงติมันคือ
มันแล้วแต่มันสิออกอยู่ไส
เออเออ
ถ้าซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้บน
<laughs>
เออ
ล่าง
อ่า
อืม
มันก็ถือคนตัว
โอ
มันสิออกไปออกหม้องใด้วะติอืม
บนควบล่าง
อืม
บนควบล่างล่างควบบน
เออนี่บ่มุม
จะไปใส่เสียแล้วอ่ะ
เออ
โอ
บาฝากก็บ่อยู่ได้งวันนี้
้
โอ้ปานนั้นติ
เฮ้ย
โอ
<laughs>
้
โอ้
ถ้าจะคนแตกลงวันว่าหันวันนี้จับจึงรถ
ฝันแล้วก็บ่ฝันอีกเนาะ
เออ
มันแล้วเลย
อืม
อืม
ฝันต่องวดเลยบ่พ่อ
บ่ฝันเรียกออกแล้วหลายมืออยู่
ครับผม
โอ้
ก็ไหว้พระแล้วก็เขานอนคือมันก็บ่ฝันเนาะคือบ่
ครับ
ครับ
ฝันก็ว่าคิดว่าอยู่
อ่า
ก็บ่ไปสนใจ
อืม
ไหว้พระแล้วก็นอน
ครับอืม
มันฝันจังไหนไปไปย่างไปนำทาง
เออ
เป็นทางบนทางยางดอกทางขี้หินแดงพึ่งไป
ครับ
ครับ
ไปฮอดสุดจะพุทธหนทางขึ้นเอา
อืม
อืม
ไปทางไปบ่ได้ได้ไปมีหากไม้จองขึ้นบ่ซั่น
เออ
อื
อืม
ปฏิซ้ำมันเลยดื้อเดือมามามาสิมันเลยจองเอา
ม
โอ้ผู้ผู้อันนั่นน่ะ
อืม
เอออยู่ทางพุ่น
อืมครับอืม
อืม
จองไปแล้วก็โอ้ยไปมาทางนี้เอิ้นใส่กันจังได๋โอ้ยบ่ว่าสิไปว่าซั่น
โอ
เออ
สูงวื้อวื้อ้ ผู้ใดสิไปนำได้ร้อยกูไปตายตัวเพิ่นว่าเว้า
อ
เอ
ใส่
ื
อ
ม
ตกลงมันก็ตายทั้งตัวเพิ่นว่า
เออ
วันวันนี้บาฝากกับอยู่ได้แล้ว
อ่า
อืมเฮ็ดจั่งใดสิกล้าไปวะติ
พี่น้องเอฟซี
อ่า
อืมอืม
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ครับผมอ่าโชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
อืมอืมที่นี่กับพ่อสอเนาะพ่อเนาะเก้าแปดเนาะ
สองสี่เก้าแปด
แม่น
พ่อสอ
พศเกิดเล่า
กับอายุเรา
อืม
สองสี่เก้าแปด
โอ
ที่แน่ๆกับอายุเรา
้
อืม
เจ็ดสิบปี
อ่า
อืม
เจ็ดสิบปีนี่ไปเต็มอยู่เดือนตุลา
ครับ
อ่า
อืม
อ๋อตุลาเราจังสิเต็ม
โอ
ครับ
อืม้ หมายว่าเรายืนพอวออยู่เราบ่ติงแหม
อืม
แม่นแล้วบ่มานำซ้ำ
อืม เออบ่ไปซ้ำบ่ขึ้นซ้ำแหมื
อ ม
อืมคันเราปีนขึ้นไปนำใครแน่นี่เราบ่ไปดอกว่าซั่นืว่า
อ ม
ว่าเจ้าของนี่แหล้ว
มีแต่พ่อปีนขึ้นผู้เดียว
บ่
ชมนั้นทำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามครับ
เออ
เนาะ อ่าตามนั้นได้อพี่น้องเด้ออ่า สองสี่เก้าแปดเจ็ดศูนย์ อ่าขึ้นแปดศูนย์ อืม ฝันเท่าเดียวนะพอเนาะ
เออ
บ่มีอีก
เท่านั้นล่ะ
อ่า
ใกล้มือแล้วเด้อีกมือสองมือ
มื้ออื่นมื้อเดี๋ยวก่อน
มื้อนี่แหล้ว
เมาเมาไว้ไปแล้วพ่อ
ฮะ
เมา
เอาไว้แล้ว
โอ้
เอาไว้แล้วเจ้าที่ออกพ่อ
เออ
เออเอาไปแล้วเตี้ย
เออ
อืม
ลอตเตอรี่ของจักปัญญังล่ะ
อ่
เออ
เอาเทียละหกสุดเจ็ดสุดอยู่
า โอ้
มันบ่ถือว่างหันมันก็
อ่าอ่า
ก็มันออกอยู่ล่างมันสิได้อยู่
ครับผม
แม่นแม่น
อ่าพี่น้องเนาะ
ซื้อกันไว้อยู่เจ็ดแปด
แคปหน้าจอครับ
โอ้
เอ่อเจ็ดแปดกับ
ผม อืม
เจ็ดเก้า
ครับ
แต่มันออกอยู่บนล่ะ
เฮงเฮงเฮงปังปัง
ไม่ได้แล้ว
นั่นดอก
อ่า
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับผมมาแคปหน้าจอไว้ครับ
อ่า สุขๆมันมาน้ำลำเรื่อยๆกันพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดี